สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับ จะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว MINT นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเซตของเรานะครับปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับ ซึ่งอย่างที่เราวางแผนกันไว้ครับว่าถ้าเขามายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เนี่ยก็จะเป็น sentiment ที่ดีครับ และถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้า กำลังจะตัดกับ อี เอ็ม เอ สิบ เกิดเป็น Golden Cross นะครับ ถ้าเขายังยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ได้เนี่ยก็มองไปถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะขึ้นมาปิด gap ของบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อาจจะเป็นการ sideway ออกข้างแบบนี้ ถ้ามีการย่อนะครับของเซตมาจังหวะที่เขาย่อเนี่ยก็ควรจะย่ออยู่ประมาณ ไม่หลุดอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม บริเวณนี้แล้วก็ขึ้นต่อเพื่อมาเบรก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ นะครับหรือขึ้นไปแนวต้านถัดไปอยู่ที่มองไว้เลยนะครับ อยู่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปถึงก็จะเป็นอารมณ์ sentiment ที่ค่อนข้างที่จะดีๆมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นหลายตัวของจังหวะนี้นะครับ ที่ก็มีหุ้นขึ้นหลายตัวทีเดียว เพราะฉะนั้นธีมต่างๆ เราก็ทำการบ้านกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้การบ้านของตัว MINT นะครับ ซึ่งเป็นตัวการบ้านของ ของธีมเปิดเมืองนะครับ วันนี้เขาก็ปิดทำการทำราคาค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำของตัว MINT นะครับ ซึ่งราคาปิดวันนี้อยู่ที่ราคา ยี่อ่าสามสิบสี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ สามสิบสี่บาท ยี่สิบห้า นะครับ แบบหนึ่งโอเค มองไม่เห็น สามสิบสี่ บาท ราคาปิดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า ส่วนแนวรับแนวต้านเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับ ว่าแนวรับแนวต้านของ MINT มีอยู่ตรงไหนบริเวณไหนนะครับ แนวรับแรกครับที่เขาจะต้องให้รับให้อยู่ครับ คืออยู่ที่ราคาแป๊บหนึ่งนะครับ สามสิบสี่ บาท สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งราคา สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็คือเป็นของกรอบ Time Frame Week นะครับ ก็คือราคาปิด Week เนี่ยเขาไม่สามารถเป็นช่วงกรอบราคาสะสมอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ นะครับ ถ้าเขาเบรก สามสิบสี่ ไปได้ก็คือเหมือนการยก week ของสัปดาห์ที่สองเลยนะครับ ซึ่งแนวรับนี้ก็คือถ้าเขารับอยู่ก็จะดีมากๆ หรือไม่หลุดก็จะดีมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ราคา สามสิบสี่ บาทครับ แนวรับถัดไปครับอยู่ที่ราคา สามสิบห้า สามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ซึ่งเป็นกรอบของเบรกกรอบของ Time Frame Day ตรงนี้นะครับ และแนวรับสุดท้ายครับอยู่ที่ราคา สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือโลปัจจุบันนั่นเองนะครับ เพราะนั้นส่วนแนวต้านครับ แนวต้าน แนวต้านแรกครับที่เขามองว่าแนวต้านถัดไปเลย ผมก็มองไว้ว่าอยู่ที่ประมาณช่วงราคา สามสิบหกจุดสองห้า ก็คือบริเวณ high นี้นั่นเองครับ ถ้าเราสังเกต volume profile ของช่วงนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเบามากเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขายืนอยู่เหนือราคา สามสิบสี่ ไปได้เนี่ย เขาก็อาจจะขึ้นไป test ได้ถึงราคา สามสิบหกจุดสองห้า นะครับ ถ้าเขาเบรกราคา สามสิบหกจุดสองห้า เนี่ย ก็จะสวยมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านรอบนี้ผมก็ให้ไว้แนวเดียวนะครับ อยู่ที่ราคา สามสิบหกจุดสองห้า นะครับ เป็นแนวต้านนะครับ ส่วนแผนนะครับ เราก็จะมาวางแผนกันก่อนเลย แผนกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีถ้าย่อนะครับ ผมมองว่าถ้ารอบนี้เขาย่อนะครับ เพื่อจะทำ frame week สวยๆเนี่ย เขาไม่ควรหลุดเลยครับ ไม่ควรหลุดอยู่ที่ราคา สามสิบสามบาท จุดห้าศูนย์อ่ะประมาณนี้เห็นไหมครับว่าย่อก็คือสังเกตของเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ตัดกับ สิบ บริเวณนี้นั่นเองครับ ก็คือบริเวณย่อ เพราะนั้นเขาก็ไม่ควรที่จะหลุดเลย เพราะนั้นเราจะสามารถสะสมอยู่ในราคา สามสิบสามจุดห้าศูนย์ แล้วก็ถึงก่อนช่วงราคา สามสิบสี่ บาทจุดศูนย์ศูนย์นะครับ กรณีถ้าเขาย่อนะครับ ก็เก็บสะสมช่วงนี้ไปครับ เพราะว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับตัว MINT กรณีที่สองนะครับ กรณีที่เขาจะขึ้นต่อเลย ขึ้นต่อหมายความว่าอย่างไรก็คือหลังจากเนี่ยครับมีสังเกตคือ ถ้าเขาสามารถเบรกกรอบเหมือนมีการ break gap ขึ้นไปเหนือราคากรอบ time frame week ได้เนี่ยก็คือ สามสิบสี่ บาท ถ้าเขาจะไปต่อก็คือเหนือราคา สามสิบสี่จุดสองห้า เนี่ย เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะเก็บได้อยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบสี่จุดสองห้า ถึงราคาประมาณ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ สะสมแนวนี้ก่อนนะครับ เพราะอะไร เพราะ high เดิมอยู่บริเวณนี้ครับ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ ถ้าเขาสามารถเบรก สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ ไปได้ ผมก็มองว่าเขาจะขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับกรณีนี้ ส่วนเป้าหมายนะครับ เป้ารอบแรกผมก็มองไว้ high สูงสุดก็คือ สามสิบหกจุดสองห้า นะครับ และฉะนั้นก็อาจจะขึ้นไปต่อได้ถึงประมาณ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถ้ากรณีเบรก สามสิบหกจุดสองห้า ไปได้นะครับ ส่วนกรณี cut loss นะครับ cut loss ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะใช้ low ของปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ที่ราคา ถ้าหลุด สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ผมก็จะ cut loss ทุกกรณีเลยนะครับ เพราะว่าเรามาดูสัญญาณ indicator นะครับว่ารอบนี้นะครับ MINT ก็มีการขึ้นแล้วพักย่อก็มีการทำ low ของช่วงนี้นะครับ ก็มีการยก low เห็นไหมครับว่ายก high high เดิมอยู่นี่ high ใหม่อยู่นี่นะครับ เพราะนั้นมีการยก high มีการยก low เพราะนั้นจังหวะนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับสำหรับ MINT เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่าเขาอาจจะขึ้นไป test ได้ถึงราคา สามสิบหกจุดสองห้า หรือราคาเหนือกว่านั้นเพื่อจะทำ high ใหม่ของรอบนี้นะครับ แล้วก็มีการย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาดูสัญญาณ อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ ห้า และ สิบ นะครับ บริเวณนี้เส้นสีฟ้าคือ อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ และเส้นสีเหลืองคือ อี เอ็ม เอ สิบ ก็มีการตัดกันอยู่เหนือบริเวณ สามสิบสามบาทห้าสิบ เพราะฉะนั้น อี เอ็ม เอ ห้า ตัดกับ อี เอ็ม เอ สิบ ตัดกันแล้วนะครับ เพราะนั้นก็เลยว่าสัญญาณนี้ก็น่าจะเป็นทิศทางในแนวขาขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็เลยมองว่าช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่น่าจะสะสมที่ดีที่สุดของ MINT นะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวข้างล่างเนี่ยโมเมนตัมเนี้ยยังไม่อยู่เหนือศูนย์นะครับ แสดงว่าถ้าเขาสามารถเบรกขึ้นไปอีกหนึ่งรอบเนี่ย ก็เลยมองว่าถ้าโมเมนตัมตัดกันอย่างนี้ของ เอ็ม เอ ซี ดี และอยู่เหนือศูนย์เนี่ย ก็จะมองว่าตัวนี้ของ MINT เนี่ยจะมีทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ ส่วนสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ของเรานะครับ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็อยู่กับมันอยู่เหนือมากกว่า ห้าสิบ แล้ว เพราะนั้นก็คือพ้นเป็นการพ้นจังหวะ พ้นจังหวะการพักตัวแล้วนะครับ เพราะนั้นตัว MINT เนี่ยก็เลย มีทิศทางที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขึ้นไป test ได้ตรงนี้ก็อีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ข้อเสียของ MINT ก็คือเป็นหุ้นที่มีลักษณะใหญ่หน่อย ก็อาจจะไปช้าอาจจะไม่ได้ปูดปาร์ตมากครับ เพราะนั้นก็อาจจะมีการเรียงตัวหรือพักตัวระหว่างทางแล้วขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสียของ MINT ก็จะมีประมาณนี้ครับ เพราะนั้นการบ้าน MINT ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะเพื่อนๆสามารถนำ นำไปทำการบ้านต่อได้เลยนะครับสำหรับตัว MINT ตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kengkla Trade ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ